สวัสดีค่ะ อยู่กับลักนะคะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานจากล๊อตเตอรี่กันค่ะ นี่นะคะ เราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเหรียญค่ะ แน่นอนค่ะ เหรียญโปรยทานก็ต้องมีเหรียญนะคะ แล้วก็ ลูกอม ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ และพระเอกของเราก็คือล๊อตเตอรี่ค่ะ ใช้เป็นล๊อตเตอรี่เก่านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แค่บางส่วนนะคะที่ซื้อ ห้ามตกใจ แล้วก็ ใช้ เทปใส หรือบางคนจะใช้กาวสองหน้าก็ได้ แต่เราไม่มีเราใช้ตัวนี้แทน แม็ก กรรไกร อุปกรณ์แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เหรียญโปรยทานจากล๊อตเตอรี่นะคะ อื่นนะคะ เราก็จะมาตัดล๊อตเตอรี่กันก่อนนะคะ เพราะเราจะไม่ทำเต็มใบนะคะ เราจะตัดเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ สลากกินแบ่งเนี่ยค่ะ มันมีกอไก่2ตัวเนาะ เนี่ยค่ะ ตัดตรงนี้เลย ตัดตรงกอไก่ กอไก่คำว่าสลากนะคะ ตัดเลย เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ และทีนี้เราก็มาเริ่มพับ นี่นะ เราจะกะเอาค่ะ ประมาณนี้ คือมันมีทั้งหมด6ตัวเนาะ ตัวเลขนะคะ เราก็จะพับไว้1ตัวข้างหน้านะคะ แล้วด้านนี้ เราก็จะโชว์5ตัว เราก็จะพับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลย นี่นะคะ เขาก็ได้ลักษณะนี้ แล้วเราก็จะใช้เทปใสติดตรงนี้ ติดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเล็งอะไรเลย นี่ค่ะ ส่วนเกินเราก็ตัดออก นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้เป็นซองขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วเราก็จะแม็กด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะ แม็กตรงนี้นะคะ ตรงที่มันเป็น เส้นๆตัวเลขตรงนี้ค่ะ เราจะได้มองไม่เห็น นี่นะคะ นี่นะคะ แม็กแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาลูกอมใส่ ลูกอมใส่ลงไป1เม็ด แล้วก็เหรียญ ใส่ลงไปเลย แล้วทีนี้ขั้นตอนการเย็บตรงนี้นะคะ เราก็จะบีบด้านข้างนะคะ ให้เขาเป็นพองๆ ส่วนด้านบนนี้เราก็จะบีบแบบนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เราก็จะใช้แม็กตรงนี้ เนี่ยค่ะเขาก็ได้ลักษณะนี้ แต่ทีนี้เราจะมาทำให้เขาเป็นฟันปลา โดยที่เราไม่มีกรรไกรฟันปลานะคะ เราจะใช้กรรไกรนี่แหละ กรรไกรนี่แหละ แซก นี่นะคะ เราก็เริ่มจากตรงนี้เลย กะเอาค่ะ เราเป็นกะเอา เราไม่ได้วัดอะไรเลย นี่เบาๆนะคะ ถ้าทำแรงเดี๋ยวขาด นี่หนึ่งข้างละ ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านนี้เราก็ทำเหมือนกันค่ะ จะต้องเบาๆเบาๆ ถ้าทำเร็วเดี๋ยวขาด เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะโชว์เลขแค่นี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว เหรียญโปรยทานจากล๊อตเตอรี่ของเรานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ